มาแล้วครับ กับสิ่งที่ FC เรียกร้องนะครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ในการดูแลระบบมัน
ก็
กับอาจารย์พจน์ปัญญวรธรรม
ท่านอาจารย์ เขาเรียกอะไรนะ
มาติดตามแปลงมันฟ้าประทานใน
ประทานสีทอง
ฟ้าประทานสีทองนี่คือ
แปลง ปุ๋ยนะครับของอาจารย์พจน์ปัญญ
พันธุ์ใหม่เหรอคะอาจารย์
ไม่ใช่ครับเป็นพันธุ์ฟ้าประทานนี่แหละครับเพียงแต่ว่าเนื่องจากว่าค่าดินมันเป็นด่าง
วรธรรมที่ลพบุรีกัน ติดตามชมได้เลยครับ
มันขึ้นพอด่างมันขึ้นปุ๊บคือมันในเขตของเกษตรกรที่ก็ปีนี้เป็นปีที่แล้งปีพอมันแล้งปุ๊บตอนนี้มันแทบจะทุกสายพันธุ์แหละครับคือการหาอาหารต่างๆการขาดธาตุอาหารในดินมันจะสูงเนื่องจากความชื้นไม่มีแล้วก็บางที่ก็ค่าด่างเขาขึ้น อย่างที่แปลงนี้นี่ก็มันอยู่ติดรางเนาะ ซึ่งกองปุ๋ยอาจารย์นี่แหละ ค่าด่างมันขึ้นมาถึงอยู่ ตอนครั้งสุดท้ายที่เช็คก็เกือบ11 12พอ11 12ปุ๊บการหาอาหารของพืชก็จะหาไม่ค่อยได้แล้วเนื่องจากค่าด่างมันสูงตอนนี้ เราที่จริงแปลงนี้เป็นทั้งแปลงนะ แต่ตรงนี้เหลือไม่กี่ต้นเพราะว่าเมื่อก่อนเคยทำคลิปให้ดูแล้วว่ามันเหลืองจริงๆมันเป็นสีทองจริงๆตอนนี้มันกำลังเริ่มเขียวขึ้นมามันก็เหลืออยู่แค่หย่อมเดียวอยู่ไม่มาก แปลงนี้20ไร่ก็ปลูกใหม่ๆก็ฟ้าประทานสีทองเลยแหละ <laughs> แต่ตอนนี้เราก็แก้ไล่มาเรื่อยๆแก้ไล่มาเรื่อยๆเพราะว่ามันจะแก้หมดครั้งเดียวไม่ได้เนื่องจากว่ามีเกษตรกรที่เป็นโรคไม่ด่างยังแก้ไม่ได้ผมก็เก็บไว้เป็นส่วนหนึ่งเพื่อเวลาเกษตรกรเข้ามาจะได้บอกว่าแก้ยังไงของอาจารย์แก้ยังไงอาจารย์ก็จะเอายิปซัมผสมกับลีโอนาไดก็คือฮิวมัส ที่เป็นฮิวมัสล้านปีพันปีที่เป็นล้านล้านปีที่เขาสะสมกันไว้นะที่เขาเอามาทำเป็นฮิวมัสนะเราเอาสองส่วนนี้มาผสมกัน1 ต่อ 1แล้วเรามาโรยรอบโคน พอโรยรอบโคนปุ๊บเราก็ฉีดน้ำหมักสูตรหนึ่ง แต่น้ำหมักสูตรหนึ่งตอนนี้มันเป็นวุ้นแล้วแหละเราเอาตัวนั้นฉีดพอไล่ฉีดปุ๊บมันก็จะเขียวทั้งแปลงอย่างนี้ตรงนี้เหลือไว้ให้สอนเกษตรกรที่เข้ามาดูงานอยู่เรื่อยเหลือประมาณ4 5 6 ร่องนี่แหละที่ผมยังไม่ได้ทำเต็มร้อยเดี๋ยวช่วงนี้ฝนมันลงแล้วก็จะใส่เต็มร้อยเลยตอนนี้ก็จะแก้ไขหายหมดแล้วตอนนี้ก็จะเขียวเนี่ยพอเราใส่เดินมาทางนี้หน่อย ทั้งน้ำหมักเนาะทั้งน้ำหมักที่เราฉีดตอนนี้ ใบมันก็จะขึ้นอวบเลย ทั้งแปลงนะมันจะอวบ คือช่วงที่ปลูกประมาณสักอาทิตย์2 อาทิตย์แรกที่มันกำลังแตกใบเนี่ยตอนนั้นถ่ายทำคลิปอยู่เนาะมันจะเหลืองหมดชาวบ้านเดินผ่านก็บอกว่าโอ้โหอะไรนี่ แต่ตอนนี้เราแก้หายหมดแล้วเขียวชอุ่มเรียบร้อยแล้วแล้วก็โครงสร้างทุกอย่างมาครบแล้วก็เหลืออยู่ประมาณ 2-3 ร่องนี่แหละที่อาจารย์เก็บไว้เพราะว่าจะมีลูกศิษย์เข้ามาเนื่องจากมีลูกศิษย์เข้ามาอาจารย์ก็จะบอกว่าเนี่ยโรยยังไงทำยังไงพอเขาเข้ามาอีกประมาณสัก 2-3 รุ่นนี้อาจารย์ก็จะเคลียร์พื้นที่แล้วก็ให้มันเขียวทั้งแปลงหมดเลยอันนี้เป็นมันฟ้าประทานล้วนๆใบก็จะเริ่มอวบขึ้นมาต้นก็เริ่มใหญ่เต็มๆแล้วครับ อันนี้เป็นฟ้าประทาน
เดี๋ยวดู ต้นนะ
ครับ เดี๋ยวต้นนี่เอา ดู ครับแบบเกือบนิ้วแล้วแหละโครงสร้างต้นก็เกือบนิ้วแล้วครับ แต่ตัวนี้เป็นมันดออาจารย์นะมันแจมเข้ามา 2-3 ต้นอันนี้เป็นมันดอมันฟ้าประทานนี่แหละก็จะเป็นมันดอ คือมันดอฟ้าประทานก็ค่อนข้างจะหัวใหญ่ไล่เรียงกันแต่ว่าเป็นมันระยะสั้นมันจะมีแจมเข้ามาอยู่ประมาณไม่กี่ต้นหรอก
ก็ยังมีเหลืองบ้าง
หลักๆก็จะเป็นฟ้าประทานเป็นหลักตัวนี้ แปลงนี้ฟ้าประทานถามว่าสมบูรณ์ไหมก็สมบูรณ์ ตัวนี้ก็ใบเหลืองเริ่มหายใบที่เป็นใบเหลืองๆเริ่มหายกลุ่มนี้แต่พวกนี้มันหายก่อนเข้ามาข้างในนี่ เดินมาเรื่อยๆ ตัวนี้เป็นฟ้าประทานอ่ะมันก็นิ้วกว่าแล้วครับมันเดือนกว่าๆครับ นิ้วกว่าแล้วโครงสร้างต้นก็โอเคแล้ว คือมันแปลงนี้เป็นมันฟ้าประทานเป็นมันฟ้าประทานที่อาจารย์เอาไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหาดูเนาะเวลาลูกศิษย์มาดูต่างๆครับอันนี้ คือแปลงนี้มันฟ้าประทานไม่เยอะมันฟ้าประทานก็น่าจะอยู่ประมาณสัก เท่าไหร่ถึงพันต้นไหมไม่น่าถึงนะประมาณ700-800แล้วมันมีปลูก2ตัวก็คือมันฟ้าประทานดอกับมันฟ้าประทานตัวแรกครับ
แล้วตรงฝั่งทางนู้นนะคะอาจารย์ที่มองเห็นทางนู้นนะคะ เป็นเหลืองไหม
ไอตัวนั้นน่ะเหลืองหนักกว่าตรงนี้อีก <laughs> เห็นไหมตอนที่ถ่ายรูปไปดูแรกๆไอ้เหลืองมันคือแปลงนี้มันเหลืองทั้งแปลงแปลงนี้มัน20ไร่มันเหลืองทั้งแปลง ครับแต่พอเราเอายิบซ้ำกับลีโอนาไดผสมกันคือค่าความเป็นด่างเนี่ยคือดินมันเป็นด่างแล้วก็เนื่องจากว่าค่าความเป็นด่างมันขึ้นมาสูงประมาณ8 9 10 11 12แต่ตอนนี้มันขึ้นมา9กับถึง11แล้วผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันจะลดได้เท่าไหร่เพราะว่าพอเราเอายิบซ้ำมันเป็นกลางเนาะมันทำให้ดินฟูและเป็นกลางมันมีกลุ่มกำมะถันค่อนข้างจะเยอะพอยิบซ้ำพอลีโอนาไดเนี่ยมันเป็นกรด ก็คือฮิวมัสมันเป็นกรดอยู่ประมาณ 2-3% เลยนะสองตัวนี้พอมันมากระทบกันปุ๊บตอนนี้ด่างมันขึ้นมา13 14 15ตัวนั้นมันเป็นกรดอยู่2พอมาชนกันปุ๊บมันก็ปรับสภาพดินให้เหลืออยู่ประมาณ6กับ7กับ8อยู่ประมาณนี้พออยู่6 7 8ปุ๊บพืชมันก็กินอาหารได้ คือใบด่างนี่ถ้าจุดไหนเป็นด่างเป็นสีไอ้เหลืองๆเนี่ยใช้ลีโอนาไดเป็นหลักเลยครับก็คือใช้กลุ่มฮิวมัสผสมยิบซ้ำ กับเป็นหลักเลยเพราะว่าพอเราใส่เข้าไปในดินปุ๊บตอนนี้มันก็จะเริ่มปรับสภาพดินให้จากที่เป็นด่างมันจะคือฮิวมัสมันเป็นกรดมันก็จะเริ่มลงมาเรื่อยๆ
นอกจากเป็นต้นดินด่างเนี้ยใบด่างเป็นไหมคะอาจารย์
ถามว่าใบด่างเป็นไหม ไหนอะหาต้นใบด่างเนี่ยนี่ใบด่างอยู่นี่ <laughs> ต้นนี้ตรงไหนน้ำตรงน้ำหยดไม่ลงใบด่างอยู่นี่ คือใบด่างมันจะโผล่มาอยู่เรื่อยๆ พอฝนตกหรือว่าเราฉีดฮอร์โมนไม่ตรงเวลาสมมติว่าเราฉีดฮอร์โมนเสร็จปุ๊บมันก็จะคลายด่างออกมาเป็นใบเหยียดใช่ไหมพอใบเหยียดปุ๊บตอนนี้ถ้าเราฉีดฮอร์โมนห่างไปประมาณสัก10 กว่าวันถ้ามีฝนตกหรือแดดจัดๆมันก็จะเริ่มคืนตัวอีกมาก็จะเป็นใบด่างมันก็สลับไปสลับมาแต่อาจารย์บอกว่าถ้าเราฉีดบ่อยๆก็คือ3 วัน 5 วันเราฉีดบ่อยๆกลุ่มนี้มันจะหายครับเนี่ยอย่างตัวนี้มันจะเริ่มคลายตัวพวกนั้นมันจะเริ่มคลายตัวเป็นบางคลายตัวมันก็มีด่างแต่อาจารย์ก็บอกว่าไม่ต้องไปซีเรียสกับเรื่องใบด่างถ้าเราฉีดฮอร์โมนอยู่เรื่อยๆตัวนี้มันก็จะช่วยไม่ให้ใบด่างกลับคืนมาแต่ถ้าเราห่างไม่ได้นะก็เหมือนคนเป็นโรคนะคือถ้ากินยาคุมตัวเองอยู่เรื่อยๆมันก็ไม่แสดงอาการแต่ถ้ายาหมดฤทธิ์เมื่อไหร่ไม่ได้กินยาต่อเนื่องมันก็แสดงอาการเหมือนกันครับตัวนี้ พอมันเกิดคนละอย่างปุ๊บเนี่ยเราจะได้เรียนรู้ด้วยตัวเราเองว่าทำไมมันแต่ละท่อนมันเกิดไม่เท่ากันมันเกิดไม่เหมือนกันหรอกครับ ท่อนที่หนึ่งมันเกิดเต็มที่ก็1กับ2ต้นเนี่ยมันอาจารย์มี1กับ2 1กับ2เป็นหลัก3น้อยมากนะแต่ถ้าท่อนที่3ก็แสดงว่าต้นนั้นมันสมบูรณ์เสร็จแล้วก็อาจจะเป็นมันท่อนที่2ที่คนที่เขาตัดบางทีเขาเสียดายว่าต้นมันสวยเขาตัดเป็นต้นที่2มาแต่โดยหลักๆอาจารย์จะย้ำแค่ท่อนแรกมันท่อนมันอยู่นี่มีท่อนที่2ปนมาไหมก็มีปนมาแต่ไม่เยอะ ถ้าเกิด3ต้นอย่างนี้นี่ถ้าตัวนี้มันเกิด3ต้นเนี่ย ถ้าเกิดมาขึ้นมา3ต้นอย่างเงี้ย ดูยังไงว่าเป็นมันท่อนที่1ท่อนที่2เนี่ยถ้าเกิด3ต้นมันแค่40-50วันเนี่ยมันจะกลืนมันจะกลืนเขาเรียกสะดือมันเนี่ย มันจะกลืนจะหมดแล้ว เนี่ยถ้าเป็นท่อนที่2มันจะไม่เกิดตาแรกมันจะเกิดเนี่ยท่อนที่2มันจะเกิดตานี้เป็นหลักตานี้เป็นหลักตาแรกมันจะไม่เกิดตา1กับตา2มันจะไม่เกิดมันท่อนแรกมันจะเกิดตา1ตา2เป็นหลัก ติดกับโคนที่เราตัดอย่างเดียวครับถ้าเป็นท่อนที่2เนี่ยมันจะเกิดตาแรกมันจะไม่ค่อยเกิดหรอก แต่ตัวนี้มันมีแต่ท่อนที่1มันไม่มีท่อนที่2เดี๋ยวดูดิ นี่มันท่อนที่2เห็นชัดเจนแล้วนี่เห็นไหมเนี่ยสะดือมันเนี่ยมันยังโผล่เหลือเนี่ยอันนี้เป็นท่อนที่2แน่นอนไม่ใช่ท่อนแรกครับท่อนแรกมันต้องเกิดจากตานี้นี่ท่อนที่2สะดือมันเหลือเยอะเนี่ย แค่2เดือนใช่ไหมเนี่ยมันจะครบ60วันเนี่ยมันจะกลืนสะดือหมดแล้ว แต่ท่อนที่1ยังไงก็กลืนไม่หมดไอ้ท่อนที่2ยังไงก็กลืนไม่หมดเนี่ยเป็นลักษณะนี้ คือต้นมันสมบูรณ์เข้าต้นที่2มาต้นที่2เนี่ยจะเกิด2 2กับ3ต้นที่1จะ1กับ2เป็นหลักจะ3จะน้อยมากถ้า3มันจะเกิดจากใต้ดินและมันจะสมบูรณ์เร็วแต่ว่าถ้าต้นท่อนที่2มันสมบูรณ์มันก็ใกล้เคียงกับท่อนที่1นั่นแหละแต่ถ้าต้นใหญ่นะไม่ใช่ต้นเท่านิ้วก้อยนะ <laughs> ประมาณนี้ก็คืออยากให้เกษตรกรลองคัดท่อนพันธุ์ดูคัดท่อนพันธุ์แล้วปลูกเหมือนอาจารย์พูดเนี่ยว่ามันได้จริงไหมว่าท่อนที่1เนี่ยมันเกิดคนละเรื่องจริงไหม มันจะเกิดแล้วมันจะไม่ค่อยมีข้อแตกต่างมันจะใกล้เคียงกันหมดทุกต้น ครับอย่างนี้ก็ลองดูครับเกษตรกรที่อยากจะลองทำดูก็ลองทำดูว่าเอาไปเป็นบทเรียนของตัวเองครับว่าปลูกแล้วถ้าใครมีอินทรีย์วัตถุก็ผมเองเป็นคนที่เน้นให้เกษตรกรเอาอินทรีย์วัตถุเข้าไปในไร่ เนื่องจากว่าปุ๋ยเคมีมันดีมากด้วยไม่ใช่ว่าดีธรรมดาแต่มันดีไม่พอเนื่องจากว่าปุ๋ยเคมีเขาจะทำงานไม่ได้เต็มร้อยถ้าไม่มีอินทรีย์วัตถุก็คือกลุ่มจุลินทรีย์ ถ้าจุลินทรีย์ในดินแล้วมีปุ๋ยเคมีเข้าไปนั่นผลผลิตเกษตรกรเพิ่มแน่นอนอย่างที่อาจารย์เคยแจ้งในคลิปหลายๆคลิปครับก็เหมือนอินทรีย์วัตถุถามว่าของอาจารย์มีพร้อมทุกอย่างไหมก็มีหนึ่ง อินทรีย์วัตถุที่เราใส่ในเนื้อปุ๋ยที่อาจารย์ทำอยู่เนี่ยก็คืออินทรีย์วัตถุของเราเราก็มีมูลไก่ไข่เป็นหลักเลยตัวหลักก็คือตัวชูโรงเราใช้มูลไก่ไข่เป็นหลัก เราก็ใช้กลุ่มซิลิก้า ที่เป็นธรรมชาติเราก็ใช้พวกกลุ่มน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลธรรมชาติครับแล้วก็พวกนี้เราก็มารวมกันในหลายส่วนเสร็จแล้วเราก็ตัวแรกอาจารย์ก็จะมียิปซัม มีฮิวมัสหรือว่าลีโอนาไดต์กับกลุ่มนี้2ตัวนี้อาจารย์ใช้เป็นตัวชูโรงให้เลยเพราะว่ากลุ่มเกษตรกรในไร่ในสวนในนากลุ่มนี้มันไม่ค่อยมีอาจารย์ต้องอัดเข้าไปให้มันได้เยอะ แล้วก็มีกลุ่มฟอสเฟตที่ไปดูเรื่องรากพืชครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือกลุ่มซิลิก้าก็คือกลุ่มเขาเรียกว่าอะไรซิลิก้าหรือซิลิคอนนั่นแหละอันนี้เอามาใส่ไปเพื่อให้โครงสร้างพืชมันขยายใบมันจะได้ใหญ่ขึ้นอวบขึ้นและอาจารย์ก็จะใส่กลุ่มน้ำหมักน้ำหมักอาจารย์ก็จะมีฮิวน้ำหมักปลา น้ำหมักปีกล้วยหน่อกล้วยแกนกล้วยน้ำหมักยอดผักผลไม้น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและจุลินทรีย์เจ้าปวกแล้วก็น้ำหมักนมฮอร์โมนไก่อันนี้อาจารย์ก็มาใส่ถังแล้วก็ฉีดไปในกองปุ๋ยครับพอฉีดเข้าไปในกองปุ๋ยปุ๊บช่วงที่เราผสมปุ๋ยนะที่เวลาอาจารย์ให้รถตักขึ้นผสมปุ๋ยนี่อาจารย์ก็ใส่กลุ่มไตรโคโดมา เข้าไปในกองปุ๋ยแล้วก็กลุ่ม จุลินทรีย์บาซิลัส3ตัวก็คือ บาซิลัสซีเรียส บาซิลัสซับซิลิสแล้วก็บาซิลัสอะโพลพัสกลุ่มนี้มันดูงานคนละอย่างตัวหนึ่งมันดูเรื่องเชื้อราตัวหนึ่งมันดูเชื้อแบคทีเรียอีกตัวหนึ่งมันเป็นเชื้อไวรัส พอ3ตัวนี้มันไปอยู่ในกองปุ๋ย ทุกอย่างมันก็พอมันลงดินปุ๊บมันก็จะไปช่วยเรื่อง แต่ละตัวมันทำงานคนละหน้าที่เนาะกลุ่มที่ดูแลเชื้อรามันก็ทำให้เชื้อราไม่กระจายตัว กลุ่มที่ดูแลเรื่องหนอนเรื่องแมลง เรื่องไข่หนอนไข่แมลงเราก็มีกลุ่ม BT และกลุ่ม Beauveria Metarhizium ซึ่งเราใส่ไปในน้ำหมักที่ฉีดไปในกองปุ๋ยเลย คือกลุ่มนี้มาอยู่ในดินนะครับกลุ่ม Beauveria Metarhizium หรือ BT ถ้ามันไปเจอพวกไข่หนอนไข่แมลงต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้ไข่มันฝ่อ เห็นว่าในแปลงมันอาจารย์เนี่ยส่วนมากทำไมมันไม่ค่อยมีโรคก็เพราะมันมีกลุ่มนี้อยู่เห็นไหมมันมีกลุ่มนี้อยู่พวกเพลี้ยแป้งไรแดงเนี่ยมันก็เลยเข้าไม่ได้มันเขาเรียกว่ามันทำให้ระบบนิเวศมันสมดุลพอมันสมดุลปุ๊บเราก็ไม่จำเป็นต้องไปฉีดยา อันนี้เราเห็นได้ชัดเลยว่าถ้าเราทำให้นิเวศมันสมดุลเราไม่ต้องไปฉีดยา เราฉีดน้ำหมักเราก็ได้ฉีดกลุ่มนี้เข้าไปด้วยอีกเพราะว่าพวกนี้อาจารย์ใส่ในน้ำหมักอยู่แล้วกลุ่ม Beauveria Metarhizium กลุ่ม BT แล้วอาจารย์ก็ใส่ไปในน้ำหมักให้อยู่แล้ว แล้วน้ำหมักอาจารย์นี่เห็นไหมที่เวลาอาจารย์ยกให้ดูอาจารย์ไม่ได้ว่าใส่ถุงมืออะไรอาจารย์ก็ยกอาจารย์ยกมา20กว่าปีแล้วน้ำหมักอาจารย์จะเป็นแผ่นวุ้นตับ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 นะคืออย่างพวกแผ่นวุ้นนี่อาจารย์ก็มาตีป่นละเอียดแล้วก็ใส่ไปในน้ำหมักให้เราเพราะพวกนี้มันจะเป็น ช่วยต้านเชื้อโรคแล้วก็ช่วยทำให้พืชแข็งแรงเวลาเรา ครับอันนี้ก็ให้เกษตรกรไปศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันว่าเราจะทำยังไงให้ผลผลิตในไร่เราเพิ่มคือดินทุกที่มันก็เสียหมดทุกที่นั่นแหละแต่ละเราจะปรุงดินยังไงให้มันดีขึ้นมาและผลผลิตมันถึงจะเพิ่มได้อันนี้ก็ฝากให้เกษตรกรศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับนี่วันนี้ก็ขอเพียงแค่นี้โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์สวัสดี
ครับสวัสดีครับ